วันที่ 24 มิถุนายน 2564 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นางสาวสุภรักษ์ นาสูงชน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ สัมมาวัน เกษตรอำเภอชนแดน ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้กิจกรรมสนับสนุนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบก หมู่ที่ 10 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2523 โดยทดลองโครงการในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 3 โรง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดอาหารและพัฒนาภาวะโภชนาการและสุขภาพของเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ภายใต้แนวทางการดำเนินการแบบพึ่งพาตนเอง โดยเน้นให้ทุกคนได้ช่วยเหลือตนเองก่อนเป็นอันดับแรก เช่น การให้เมล็ดพันธุ์พืชผัก พันธุ์สัตว์ เพื่อผลิตอาหารไว้บริโภคเอง แทนที่จะให้อาหารโดยตรง สามารถช่วย